สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาทำ quest นะครับ เสื้อนะครับจุติเลเวล เก้าสิบหก นะ เดี๋ยว เราจะมาเริ่มกันที่บนสวรรค์นะครับก็มีถั่วนะครับ เราต้องกินถั่ว <laughs> กินถั่วทะลุฟ้านะครับ ขึ้นมาเราจะอยู่ข้างนอกครับ นี่ผมผ่านมาข้างในแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมต้องหาคนช่วยตี quest ด้วยนะฮะ ต้องเก่งๆหน่อยเหมือนกันนะฮะ ก็ เริ่ม quest กันเลยดีกว่านะครับ ให้เราเดินมานะครับ ตรง นี้นะฮะ ไปที่คล้ายๆเนี่ยเดี๋ยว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 ให้ นี่ฮะลูกท้อนะฮะเหมือนรูปตูดไงไม่รู้ <laughs> นี่นะครับแล้ว ทะลุขึ้นไปที่สวนท้อเซียนเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวสองทุ่มก็มีกิจกรรมคูณนะฮะเดี๋ยวผมต้องรีบๆทำหน่อยนะฮะ เพราะอยากจะคูณกับเขาบ้างนะฮะ แล้วขึ้นมาปุ๊บนะฮะให้มาคุยกับสาวทอผ้านะฮะ อยากได้ผลซื้อต้องรีบหาเทพเข้ารออยู่นะนะฮะ คุยกันนี่นะครับ ใจใจคนนี้นะครับมันจะขอนะครับหนังกระต่ายหยกนะฮะหนังกระต่ายหยก เดี๋ยวผม อ่ามันจะขอหนังกระต่ายหยกนะครับกับอ่า ขนหมานะฮะขน <laughs> เอาขนหมามาทำเสื้อนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาพาไปพาจะออกภาษาเหนือตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเอ่อนี่ครับมาตรงนี้นะครับให้เรามาเข้ามาในนี้นะฮะ ให้เรากดเอ่อ slash area นะครับ a e x a r e a นะฮะ area ให้มันออนนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกด party ด้วยนะครับ r t y ศูนย์นะฮะปั๊บนี่ ก็จะเจอกระต่ายหยกอย่างเงี้ยนะฮะตีมันนะฮะเพื่อเอาหนังหนังมันมานะฮะ โอเค นะครับพอเราตีมันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้หนังกระต่ายหยกอย่างนี้นะครับอย่างในภาพนี้นะฮะ พอเราได้เสร็จแล้ว โอเคครับพอได้หนังกระต่ายครบหกชิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเอ้ยห้าห้าไม่ใช่หกนะเดี๋ยวเราก็ไปที่บ้านเอื้อหลางกันเลยนะครับไปเอาขน สุนัขเทพนะฮะเดี๋ยวเราจะ ไหนวะนะฮะ มีคนเดินเล่นบนสวรรค์ด้วยแหละ โอเคนะครับให้เรามาตรงนี้นะครับมันจะเป็น หมู่บ้านนะครับเนี่ยฮะ โอเคนะฮะ ให้เรามาแถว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 นี้หรือเปล่า เนี่ยนะฮะ ให้เราตีสุนัขเทพนะครับ ให้เรามา โอเคนะครับก็มีคนมาช่วยตีนะครับ โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ที่มาช่วยกันตีนะฮะ นี่ อีกตัวหนึ่งอะใครอะ อีกหนึ่งอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกอีกอีกนะฮะอีกอีกอีกเดี๋ยวเราจะได้ มาเอาใครดี อ่านี่นะฮะ ขอขอบคุณนะครับสี่คนนี้ด้วยนะครับ T ที โอ Finale นะครับ Viola Fantamas นะครับโอ้โหเป็นคนเดียวกันแน่นอนนะฮะ Loso Fantamas นะครับแล้วก็คิดไม่ออกนะฮะ ก็ พอเรามาคุยนะฮะ ไม่เอานะครับเรามาคุยกับสุนัขเทพสวรรค์เลยนะฮะ ฉันเป็นสุนัขที่ไม่น่ารักเอาซะเลย อ่าฮะ โอเค นี่นะฮะเราก็จะมา <laughs> ขโมยขโมยหมามันนะฮะขโมยขนหมา โอเคขอให้จับเทพเอื้อหลังได้ตัวเดียวก็ สุดๆนะฮะ โอ้เล่นเชิญเลยฮะ ขอบคุณในเกมก่อนนะฮะ โอเค นี่นี่ผมว่าพอๆกับอ่าด่านที่ นี่นะสามสามสามเจ็ดนะฮะสามเจ็ดสามแปดนะฮะพอๆกันเลย โอ้มีกล้วยอีผิงด้วย อืมสูบก้นหยวนโหดมาก เอาเอาเอาทีเอาทีละตัวทีละตัว โอ้โหยังโหดอะ อืมตาคาที่อะเทพอื้อหลัง เรียบร้อยเป็นหนึ่งศพ อือหือรุนแรง โอ้โห หมดหมด นะฮะก็ที่ใครจะทำ quest ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้ขอเพื่อนในเซิร์ฟช่วยนะครับเพราะว่า มัน มันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆนะแต่สำหรับคนที่เล่นเก่าๆแล้วครับผมว่ามันง่ายนะ ดูอย่างคนนี้ใส่ของหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยโอ้โหมันช่างดูอลังการเหลือเกินนะฮะ อือหือโดนจับ ต้องฆ่าตัวที่จับได้ก่อนนะฮะ ตาย ผมว่าตีน้ำเนี่ยมันตีแรงนะฮะใช้ได้เลยนะ คนนี้เป็นน้ำใช่ไหมจอมทัพไฟเอาจอมทัพไฟอัพข้ามน้ำนะฮะ เดี๋ยวไอ้นี่นี่มันชักจะมากเกินไปละ ไม่โดนด้วยอือหือ ฟินาเล่ แหมขอมั่ง ตีตีไปเลยดีกว่านะผมว่า นะ ตีไปเลย พูดคนเดียวทำไมเนี่ยใครรู้เรื่องด้วยเนี่ย อือหือ อืมไม่ตายแฮะ โอเคน่าจะตายแล้วรอบนี้ ว้าว กวนกวนอีผิงนี่ผมว่าสวยตัวดีนะอ้าวไปละ อือหือรุนแรง โอเค ได้แล้วนะครับคนของของสุนัขสวรรค์นะครับพูดติดติดขัดขัดนะฮะก็ขอนะครับนี่ครับสี่คนนี้นะฮะขอขอบคุณด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอบคุณในเกมอีกทีนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวส่ง quest กัน อ่าโอเคนะฮะก็ขอขอบคุณที่เซิร์ฟด้วยนะครับ ผมว่าเกมนี้เป็นที่แบบ สังคมที่แบบว่าช่วยเหลือกันนะฮะ มีอะไรก็เนี่ยขอของแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีคนให้นะครับแต่ อ่าฟ้าเลิศนี้ผมว่ามัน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 มากมันมากไปนะ <laughs> บางคนขอฟ้าเลิศนะ อ่าโอเค เป็นเสื้อนะครับอินนะครับจุตินะฮะ ทำได้ตั้งแต่จุติหนึ่งนะครับ โอเค นี่นะฮะเราก็มาส่งที่สาวท่อผา อ้าวเดี๋ยวกัน อ๋อ เดี๋ยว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  มันยังขาดของอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือน้ำพุเซียนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันให้หาน้ำพุเซียนอีกนะครับ เดี๋ยวของ quest มันเอาไปยัง ยังอ่ะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวของหาย อ๋อไม่หายนะฮะ ไปคุยกับมันก่อนนะฮะแล้วก็ไปที่สระมังกือ นะฮะได้เลยแล้วจะได้นะครับน้ำพุเทียนสุยนะฮะ เราไปคุยกับเขาแล้วเราก็จะได้มานะฮะ เนี่ยรูปตูด <laughs> มันตูดจะ นี่ นี่นะครับนี่ก็เป็นชุด เก้าสิบหก นะครับบวกลมนะครับถ้าว่าใครทำเป็นธาตุอ่าถ้าคนทำมันจะ อะไรนะมันจะออกตามธาตุคนทำนะฮะ นี่ผมเป็นธาตุลมก็นี่ครับใส่ก็จะเป็นเสื้อธาตุลมนะฮะบวกปัญญา สามสิบเจ็ด นะฮะก็ถือว่า เป็นเสื้อที่ทำแล้วผมว่าคุ้มนะครับ เอาไปใช้เวลใช้อะไรด้วยนะฮะ ก็จบไปอีกหนึ่ง quest นะครับสำหรับ quest ที่ผมว่าทำแล้วก็ได้ของดีนะครับ ผมจะพยายามลง quest ที่แบบว่าทำแล้วก็ได้ของที่จำเป็นต่อการเก็บเลเวลในช่วงต้นๆ หรือว่าเป็นของที่ทำแล้วได้ของดีจริงๆนะครับ ผมถึงจะลงนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับนะฮะอย่าลืมกดติดตามช anel ผมด้วยนะฮะ สวัสดีครับ